พึ่ง
เออ
ต่อ
แตนเออ
บวก
ไม่ปีกแข็ง
มันแมลงปีอ่อนได้ไหมล่ะ ตื่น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 
ไอ้คนบ้าบ้าไอ้คนบ้า
ตื่นตาแค่นี้อ่ะ
ฉันน่ารักไม่ไหวอะไร
และวันนี้นะคะ Kazz Magazine อยู่กับสองหนุ่มจากซีรีส์เรื่องพี่เจตคนกลางค่ะ
อ่า
เย้
อันแนะนำตัวให้แฟนๆหน่อยสิ
สวัสดีครับผมติวเตอร์กรพัฒน์ครับผม
สวัสดีครับผมยิมปริยากรครับผม
อ่าวันนี้มาถ่ายแบบกับ Kazz Magazine ขึ้นปกเลยรู้สึกไงบ้างคะทั้งคู่
ครับผม รู้สึกหล่อมากครับผมอื
อ ม
ม
โอ้เรียกว่าถ้าขึ้นปกขนาดนี้เรียกว่าโอ้โหไม่อยากจะคิด
โอ้โหเลยอะ
มันจะ มันจะ
<laughs>
มันเป็นสรรพนามพูดไปก่อน
อ่
ฮะ
เฉยๆนะเออ
สรรพนามพูดไปก่อน
า
เรียกว่าแบบได้ขึ้นปกขนาดนี้มันต้องดูดีมากๆแน่ๆเลย
โอเค
เออ
อ่าเอาจริงชุดวันนี้สวยมาก
อ่าอ่ะวันนี้ชุดสวย
สวยสวย
<laughs> ใช่
เอ อตื่นเต้นไหมวันนี้มาแบบเป็นคู่ขึ้นปกเลย
ตื่นเต้นครับจริงๆครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่มันถ่ายกับแคสแล้วใช่
ใช่ เออ
ความรู้สึกเปลี่ยนไปเพราะว่าเรารู้สึกหล่อขึ้นเท่ขึ้นแล้วชุดก็สวยขึ้นแล้วพี่ๆที่แคสก็น่ารักขึ้นเหมือนกันเอ้ยเพราะฉะนั้น
เออ เอ้ ยอยู่เป็น
ก็ต้องมีครั้งต่อไปที่ได้มาถ่ายกับแคสใช่ไหมเออ
เออแล้ววันนี้ชอบลุคไหนกันบ้างทั้งคู่
ลุกนั่งครับผม
เอ้
อันนี้อันนี้ลุกอันนี้นั่งครับ
ย อันนี้ลุกนั่งลุกอะไร
Look at love
<laughs> เอออะไร
อะไรนะ
ไลท์ไลท์
Look like love
เออ อ่ะกลับเข้าเรื่องลุคไหนที่เราชอบที่ถ่ายแบบมาวันนี้
ครับผม
ผมชอบรุดเสื้อสีดำที่เป็นขาแบบขาสั้น
ที่เป็นเหมือนชุดแบบกีฬานิดนึงใช่ไหม
ขาแบบ ยับ
วัยรุ่นเมกาเออ
ยับกับชุดนี้นะ
จริงๆ ผมชอบลุคแบบนั้นลุคลุคสองปะน่าจะลุคสองมั้งที่ที่เราถ่ายกับที่แสงมันเป็นสี่เหลี่ยมอะชอบลุคนั้นครับ
เออ อ่า ขึ้นรูปค่ะขึ้นรูป
อ่ะคือรูปตี
ติงติง
เออ
ดิง อ่ารูปหายไปปิ้งอ่า เก่งอ่ะ
เออ เดี๋ยวเรามาเจอกันในช่วงหนึ่งคำถามสามคำตอบเออยิมเคยเล่นแล้วติวเตอร์เคยเล่นแล้วแต่จำไม่ได้หรอก
ครับผม เอ้ยจำได้อาจจะจำได้นะประมาณสอง
เอ้ยจำได้
บอกกติกาเลยค่ะ
ปีก่อน
อ่ะ
อ่ากติกานี้ครับก็คนหนึ่งจะพูดสามคำตอบนะครับซึ่งไม่รู้คำถามครับผม
เออ
อันนี้อันนี้พูดไปก่อนไม่รู้ว่าถูกไหม
แต่ถูกนะ
<laughs> เอาถูกเหรอ
ถูกนะที่คนหนึ่งจะต้องต้องตอบสามคำตอบโดยที่พี่จะมีเวลาห้าวิอ่ะพร้อมไหม
มา
พร้อมครับผม
ข้อแรกนะคะชานมต้องใส่อะไรถึงจะอร่อยคะติวเตอร์
ใส่น้ำแข็งครับ
สามคำถาม
ฮะ
สามคำตอบ
ใส่น้ำแข็งใส่ใจใส่ไข่มุกครับ
เออ
แต่ไม่ทันแล้วรู้ยัง
เอาเหรอ
ได้ไม่ทันแล้ว
เอาเขาเรียกว่าให้พูดสลับกันไปเรื่อย
ไม่ได้สลับคนหนึ่งต้องตอบสามคำ
เมื่อกี้เขา
ๆโอ
ตอบ
เขาพูดกติกาเหมือนเขารู้ไง
เค ได้
แล้วเราก็มั่นใจเราก็ไม่อธิบายเขาแล้ว
ถือว่าเป็นการจูนสมองในข้อแรกครับผม
เออ อะสิ่งของสามสิ่งที่ไม่อยากให้หายไปจากโลกค่ะยิม
ติวเตอร์ครับติวเตอร์ติวเตอร์ได้ไหม
เรามองติวเตอร์เป็นสิ่งของเหร
เออ
เฮ้ยของส่วน
เห็นเป็นสิ่งของหรือไง
ไม
ตัวเป็นขอ่งส่วนตัว
คือแบบ มันสามารถเป็นได้หลายสิ่งเพราะอยู่กับเราตลอด
อ่า
ตลอดเลย
เออ ตลอดเลย
คือต้องมีรอเรือจะได้มีหลายๆสิ่งเหมือนเติม S ไง เป็นคนในใจของส่วนตัวของกิน
อ่ะ
ของ
ของเขา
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 <laughs>
โอเค เย็นนี้พี่เจตจะกินอะไรดีคะยิม
กะเพราหมูสับกะเพราหมูกรอบกะเพราไข่เจียว
เออกะเพราไข่เจียว
อ่ะ
คือไข่กับไข่เจียวกะเพราเนี่ยคือก็เป็นกะเพราฮะแล้วก็มีไข่เจียว
อ่า
อ่ะโอเคเป็นคำตอบที่ดีมากครับผม
อ่า อ่ะข้อสุดท้าย อะไรเอ่ย น่ารักที่สุดในโลกคะติวเตอร์
ยิ้มอยู่แล้ว
ยิมโอ้ยรู้ได้ไง คนข้างๆคนข้างขวา
เออ
อันนี้เรียกว่าฉลาดในการตอบใช่
เอ้ย
เพราะมีคำตอบเดียว
เออ อะไรตอบเดียวในใจว่างั้น
อยากเล่นเกมแบบเกมใหญ่อ่ะอันนี้
เอ้ย
ไม่อยากเล่นมินิเกม
ขอแบบ big shot มาเลย
เอ้ย เอ้ยอะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอเกมใหญ่ดีกว่า
Big Shot มาปึ้งปึ้งปึ้ง
ชื่อเกมเออ
อืมสัตว์ใจ
ชื่อเกมนี้ชื่อเกมว่า ใจกลางกลางใจ ทีนี้กติกาเกมนะคะมีอยู่ว่าทีมงานจะมีหมวดหมู่มาให้ห้าหมวด ทั้งคู่จะต้องตอบคำถามในแต่ละหมวดหมู่ต่อกันไปเรื่อยๆห้ามซ้ำกัน
อ๋อ
ทีมงานจะมีเวลาให้ตอบคนละสามวิเออรู้
สามวิ คือจะสลับกันตอบไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ตอบคำตอบไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดใครได้คะแนนน้อยสุดจะโดนทำโทษ
อุ้ย
เฮ้ยมีบทลงโทษนะ
อุ้ยน่ากลัวนะบทลงโทษอะ
เพราะฉะนั้นเราแข่งกันเองเราต้องแย่งชิงกัน
ได้เลยครับผมไม่ออมมือให้แน่นอน
เออ อ่ะทั้งคู่พร้อมไหมกับเกม
พร้อมครับ
พร้อมครับผม
ไปที่บทหมู่แรก
อ่า
ที่จะให้ทั้งคู่พูดประโยคที่มีคำว่ารักอยู่ตรงกลาง
ฉันรักเธอ
กะเพรารักคุณ
อ่ะ
ตรงกลางเหมือนกันไง
ผิดแล้วอ่ะไม่ตรงกลางกะเพรา
ทำไมอ่ะ รักคุณ
รักคุณก็อยู่ตำแหน่งที่
เออมัน
ต้องมีกะเพรารัก
สาม
มัน
คุณนะ
อ่ะหนูมันต้องห้าพยางค์มันถึงจะมีตรงกลางต้องสามพยางค์มันถึงตรงกลาง
มันต้องกลางเป๊ะถ้ากะเพรารักคุณเนี่ยรักมันอยู่ดี
ผมได้หนึ่งคะแนนแล้วทุกคน
อุ้ย
ถ้ากะเพรารัก
มันง่ายเกินไปแล้วอ่ะแต่ผมได้หนึ่งคะแนนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เออ
เอออ่ะซ้อมซ้อม
ซ้อมซ้อมอะ
อ๋อถือว่าเป็นการซ้อมใช่ไหม
แต่ว่าได้คะแนน ได้คะแนนนะ
อ๋อเป็นการซ้อมแต่ได้คะแนน
ไปที่โจทย์ต่อไปดีกว่าเออบอกสิ่งของที่มีรูอยู่ตรงกลาง
ครับผม
เริ่มที่ยิมค่ะ
โดนัทรู
แหวน
แหวนเออ
แหวนแล้วมันรูยังไงแหวน
อ่ะแหวนมันก็ต้องมีรูไม่งั้นเราจะเอานิ้วใส่ได้ไง
สิ่งของเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
โดนัท
เดี๋ยวนั้นเป็นอาหาร ว้ายทีมงานก็ลืม
ไม่ อันนี้เอาใหม่
เอาจริงยังไงก็ตอบไม่ได้จริง
โอเคเทคสอง
ขวดน้ำ
อ่ะ
หูเอ้ยไม่ใช่คนของอะ
พี่แบ๊บ
ตะกร้า
มันไม่เป็นวงกลมมันผ่านผิดแล้ว
ตอนนี้เสมอกันคะแนน
เสมอเสมอ
อ่ะ
ศูนย์ข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนน
มา
อ่ะไปข้อต่อไปดีกว่าข้อต่อไปบอกชื่อผลไม้ที่มีแกนตรงกลางเริ่มที่ติวเตอร์
อ่ะ มะม่วง
เอ่อส้ม
ลำไย
เอ่อชมพู่
ลิ้นจี่
มะม่วงสุก
ได้เหรอมะม่วงดิบก็ได้อะ
ได้ มะเฟือง
มะไฟเหรอ
มะกรูด
มะนาว
มะไฟ
มะไฟเหรอ
มะไฟมะไฟ
อ่าสามแล้วอ่า
ต่อมาที่จะให้ทั้งคู่บอกชื่อจังหวัดที่อยู่ในภาคกลาง
ยากอ่ะ
พี่แบ่งแบบภูมิศาสตร์
โอเคได้เลย
อ่า
มันจะมีทั้งหมดหกภาคถ้าแบ่งแบบ
ได้เลยครับ
เริ่มที่ ยิมค่ะ
กรุงเทพ
อยุธยา เอออะไร
งามวงวาน
จังหวัดจังหวัด
ไม่ใช่เค
เอาให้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  ให้ไปหน่อยให้ไปหน่อยสมุทรสาคร
สมุทรปราการ
สุพรรณ
นี่ไงปทุมธานีไงเออ
เพชรบุรี
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไงอันนี้ผมอ่านจากคนนี้มาเนี่ย
เพชรบูรณ์
อ๋อเพชรบูรณ์
ลพบุรี
ลพบุรี
พิศอะไร
พฤศจิอ๋อไม่ใช่
มาข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายพี่จะให้ทั้งคู่บอกสัตว์ที่มีปีกกลางหลังเริ่มที่ติวเตอร์
ปีก นก
เหยี่ยว
เป็ด
อินทรี
ไก่
หางนกยูง
นกยูง
นกยูง
นกยูงเลยค่ะนกยูงปลา
เอาเหรอ นกยูง
ห่าน
นกแก้ว
นกเอี้ยง
ฟลามิงโก
นกกระจอกเทศ
ค้างคาว
นกพิราบ
นกแสก
นกฮูก
นกนางนวล
นกเงือก
นกปลากระเป้า มี นกปลากระเป้า
มันมีแต่ปลาปลากระเป้าปะ
ขออีกทีนึงอ่ะมา
ไม่อ่านแล้ววะ
นกนางแอ่นเอออย่างนี้แหละ
นกนกกระจิบเหรอมีไหม
นกขุนทอง
นกกระจอก
นกเขามีด้วยเหรอ
ไม่ใช่นกเรานะฮะ นกฟอร์พัสอ่ะ
นกคัมมิงเบิร์ด
คำนี้เลย
อะไร
<laughs> นกเป็ดน้ำ
มีด้วยเหรอเป็ดเฮ้ยไม่ใช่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 เออเพนกวินเพนกวิน
เออ นกกระเรียน
นกกระสา
แมลงวัน
แมงเม่า
แมงหวี่
ยุง
ตั๊กแตน
เต่าทอง
ผีเสื้อ
แมงสาบ
ด้วง
ความจริงปลาหางนกยุงก็ได้นะมีปีก
ไม่ใช่ค่ะ
ออกอย่างมีคีบแมลงทับ
ผึ้ง
ต่อ
แตนเออ
บวก
แมงปีกแข็ง
มันแมลงปีกอ่อนได้ไหมล่ะ
อ่าทัตเตอร์ปีกแข็งและปีกอ่อนก็ต้องได้
เออ
เออ อ่ะปีกอ่อนนะ
นกนกขมิ้นอ่ะเออเออนกขมิ้นอ่ะ
เอ้ย จิงกุ้ง
มา
แมลงงวงช้าง
ไม่ใช่
แมลงช้างเออนั่นแหละ
แมลงดา
แมงดา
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 เออ
ผีเสื้อกลางคืน
หิ่งห้อย
<laughs> ผีเสื้อราตรีอ้า เอาไม่ไม่มีเหรอ มี
ชะมด ใครพูดขึ้นมาเนี่ยนะชะมดอะ
โอ้ย ยอมค่ะลูก
ยอมยอมยอม
ยอมยอมเอ
ยอมโอเค
อ อ่ะเป็นไงเกมของเราวันนี้
ขออีกเกมได้ไหมอะแก้มือได้ไหม
แค่เกมเมื่อกี้ก็ชั่วโมงแล้วนะ
หมายถึงเอาเอาเกมอื่นบ้าง
โทษนะสงสารคนจดเถอะ
ฝากผลงานให้แฟนๆหน่อยได้
อ่า
อ้าย
สามสองหนึ่งฟังผลงานค่ะ
อ่าครับเออก็ฝากซีรีส์พี่เจตคนกลางด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นแบบยิ่งกว่าต้มยำกุ้งน้ำข้นอีกบอกว่าแซ่บแบบพริกสิบเม็ดห้าร้อยเม็ดยังไม่พอครับผมก็จะ
เออ
on air ทุกคืนวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มสิบห้านะครับ ที่ช่องวันสามสิบเอ็ดครับผม
ครับเราสามารถดูย้อนหลังได้ที่ Mandee Channel นะครับแล้วก็ดู uncut ได้ที่ ไอ จี อี นะฮะห้าทุ่มสิบห้าเหมือนกันครับ
ใช
ซึ่งบอกได้เลย
่
uncut นี่มีหลายซีนมากที่หายไปนะฮะก็ยังไงก็ต้องดูในของจริงด้วยดูในช่องวันด้วยแล้วก็ไปดูใน
ฮะ
uncut ด้วยนะเพราะว่ามันไม่เหมือนกันใน
ใช่แล้วครับ
ช่องวันเนี่ยเราได้ตามกระแสทันเพราะกระแสแรงมาก
ใช่แรงยังไงเหมือนสีแดงแบบนี่ไงเออนั่นแหละเออ
ไม่ยังไงอ่ะ เออเรียกว่ากระแส แรงร้อนแรงมาก
เออ
แล้วพอดูช่องวันเสร็จเนี่ยไปดูใน uncut ต่อเพราะมันจะมีหลายซีนที่แบบถ่ายเราถ่ายไว้เยอะเพราะแบบกลัวคน่ดูแบบดูไม่อิ่มอะไรเงี้ยถ่ายไว้เยอะก็เลยต้องไปดูใน
ใช
uncut อีกทีหนึ่งเพราะว่ามีหลายซีนมากนะฮะ
ใช่แล้วก็คือ uncut ไม่ตัดซีนเออถ้าดูสดมันจะตัดบางซีนออกนั่นแหละครับแล้วก็อยากฝาก
ใช่
Zomvivor ด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการ
ถ่ายทำ
เอ้ยนั่นแหละครับก็เวิร์กช็อปถ่ายทำก็กำลังแบบเตรียมในขั้นตอนต่างๆอยู่ก็ภายในปีหน้าทุกคนก็น่าจะได้รับชมมาแล้วนะครับผมก็ พวกเราขนนักแสดง Gen หนึ่ง Gen สอง แล้วก็ Gen สาม บางคนมาเล่นเลย
Yeah.
แล้วก็มีเพลงคนกลางนะครับแล้วก็เพลงกลางใจนะครับที่เพิ่งปล่อยไปนะครับก็อยากฝากทุกคนด้วยนะครับก็จะมี challenge ให้ทุกคนเต้นกันด้วยนะครับผม
ท่าเต้นอ่ะน่ารักมากเรา
อ่ะยังไงยังไงเต้นยังไงบ้าง
เราสามารถเต้นได้นะเดี๋ยวนึงไปหนึ่งไป
อ่า
spoil ท่าเต้น
เออ
ไปหนึ่งขอ
คนกลางใจหน่อย
ลืมเหมือนกันไปหนึ่ง
อุ้ยผมลืมเหมือนกัน
อีกคนร้องอีกคนเต้นมา
เออ
ตื่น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 
ไอ้คนบ้าบ้าไอ้คนบ้า
ตื่นตาแค่นี้อ่ะ
ฉันน่ารักไม่ไหวอะไร
พอพอ
อ่าเพลงของเราก็จะมีคนกลางกับกลางใจนะครับแล้วก็ในอนาคตก็จะปล่อยเพลงมาอีกใช่ก็
อืม อืมยิ่งช่วงเศร้าๆเนี่ยรอเพลงเศร้าได้เลย
จะมีจริงหรอเพลงเศร้าอ่ะ
ไม่รู้แต่ว่าแอบได้ยินหูแว่วๆมาเชื่อไม่เชื่อ
อุ้ย หูแว่วคือคือ
ไม่ฟังก่อน
ไม่ได้ได้ยินไม่ชัด
ไม่ฟังก่อนคือ
เอ้ยเอาจบเอา
ได้ยินหูแว่วมา
ได้ยินหูแว่ว
ไม่
ได้ยินแววแววแววม
ใครหูแว่ว
อ๋อ
า
ได้ยินแว่วๆมาว่าแบบมีเพลงเศร้าๆอะไรเงี้ยแต่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่
อ๋อ ว่าผีหลอกแฮ่ ไม่ใช่ละ
อ่ะตอนนี้ทีมงานรวมคะแนนเสร็จละอ่า
อ่าและผู้ชนะในเกมนี้ก็คือ
ติวเตอร์
คือ เย้
เออ
แต่เกมเมื่อกี้ เขาช่วยกันสะบัดเลยอะใช้คำว่า
เออ
ช่วยกันสะบัดคือสะบัด
เราช่วย
ทีมงานช่วยแบบ
เสื้อสะบัดกางเกง
ทั้งคุณแม่และทีมงาน
อย่าบอกนะ
ว่า
เสมอ
ไม่มีแล้วครับ <laughs> มันจบแล้วมันจบแล้ว
มีเขาพูดมาขนาดนี้แล้ว
อ่าแล้วติวเตอร์จะช่วยไหม
ให้อีกเกมหนึ่งอะ
เอาโอ้โห
เอ้ยอ่ะ
เอาเอ้ย
พูดอีกเกมหนึ่งใช่ไหม เกมคู่
ฮะ
ถ้าเล่นได้ได้เลยชนะคู่
อ่ะช่วยกันช่วยกัน อ่าแต่ถ้าไม่ได้ก็
ฮะ อุ้ย
เอางี้เอางี้
แพ้คู่
ขอเลย ขอเลย ถ้าเกมเนี้ยเล่นคู่กันนะแล้วชนะขอทำโทษทีมงาน
เออจริงแล้วทีมงานต้องเข้าเฟรมทุกคนนะ
ได้ อ่ะเอาสิอ่ะ
อ่า
เอาดิได้
มา
เดี๋ยวจับทีมงานมาเต้นใน
เออเดี๋ยวทำโทษเอง
ฉากแดงนี่เลย
เออ
อ่า
มีเวลาให้หนึ่งนาทีถ้าทำได้ชนะเลย
เดี๋ยว
ได้แล้วอ่
โอ้
ไม่
ะ
ไม่ได้
ขอคิดก่อนได้ไหมไม่
อ่ะอ่ะอ่ะเขามีกลวิธี
อ่ะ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 
มันไม่ได
ยังไง้
เรามีพลังไม่ใช่เหรออีมเราก็
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
ใช้พลังสิ
ไม่ไม่เตอร์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่ะเริ่มเลยเริ่มเลยดีกว่าหนึ่งสองสาม
เริ่ม
ไป
เฮ้ย
เข้ามา
เอออ่ะ
เย้
ไม่ได้ออกที่เดิมที่เดิม
เข้ามาเข้ามา
ที่เดิมมันยิ่งกว่าเดิมอีก
แล้วก็เอาขึ้นมา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยได้แล้ว
ได้แล้วมันพันอยู่เนี่ย
แบบนึง
ไม่อ่ะ
โอ้ยกลับมาที่เดิมแล้ว
เฉยๆอยู่เฉยอยู่เฉยเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้ข้ามมาข้ามมา เออเหยียบเหยียบ
เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยได้ ต้องแบบนี้ รอดมารอด
รอดยังไงล่ะ
มันไม่ได้
ทีมงาน ทีมงานโดนลงโทษแน่เลยเอาไงดีโอ้ยกลัวมากกลัวจังเลยทีมงานโดนลงโทษ
ข้ามมา
มันพันขนาดนี้มันข้ามยังไงเหรอ
แล้วก็คือ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยยัง มันไม่ได้ ยอมแพ้ไม่เข้าแล้ว
อย่ายอมอย่ายอมอย่ายอม ยังไงดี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 โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้ ทุกคนว่าอย่ายอม
ยอมเหรอ ยอมเหรอขนาดเนี้ย
โอ้ยโอ้โหว่องเลยว่องเก่งเลย
โอ้ อ้วงมาก่อน
บทลงโทษยอมแพ้เนาะ
ยอมแพ้นะ
ยอมแพ้
มันไม่มีทางชนะอยู่แล้วเกมนี้
คือเวลามันน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกัน
เออเออเออ
เวลาเยอะก็เก็บไปเลย
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกับบทลงโทษของเราดีกว่า
โ
เอ
โอ
ห
อ
อ่าไปกัน
้
ยิ่งใหญ่
เลยค่ะ
ยิ่งใหญ่นะ
มีพักด้วย
โนลาลาลาช่องช่องช่องเธอนั้นอยู่นี่เอ้าเธอนั้นอยู่
นี่ ฉันจะอยู่
อยู่
ไหน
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 ไปทำอะไรตรงนั้น
อยู่ด้วยกันตรงนี้สิไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
มัน ไม่ใช่หนา
ออกไปหนาไม่ใช่หนาเอาไม่ใช่
ไม่ใช่หนา
ไม่ใช่ใครไม่ใช่เรา เราไม่ใช่เขา เราไม่ใช่ครู เราไม่ใช่ใคร แล้วเธอล่ะชื่ออะไร บอกกันหน่อยสิไม่บอกกันจะจะดูไหมล่ะ
ไม่ใช่หนา
เออไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาแต่กินข้าวจ้ะ
กินข้าว
เข้าใจเข้าใจเข้าใจไม่กินจ้ะ
เข้าใจเข้าใจ
กินอะไรไม่รู้แต่อยาก
โอ้ยงง
เฮ้ยมันต้องญี่ปุ่นหยุดตี้ละดิ
งง
ฮะ
เอา ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
ไม่ใช่นะเธออยู่นี่เธออยู่ไหน
สองเทค
ครับผมแล้วก็ฝากพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับใน Kazz Magazine เล่มนี้นะครับผมก็ฝากพี่เจตคนกลางด้วยนะครับตอนนี้กำลัง on air อยู่ก็กำลังเข้มข้นเลยยิ่งกว่าต้มยำกุ้งน้ำข้นน้ำแดงน้ำใสครับผม
อย่าก็ตามนั้นแหละฮะที่ติวเตอร์บอกฮะ ซึ่งตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยดูได้ทางช่องทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับเวลาสี่ทุ่มสิบห้านะครับแล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ Mandee Channel กับดูใน uncut ได้ที่ ไอ จี อี เวลาห้าทุ่มสิบห้านะครับ
ใช่แล้วครับผม แล้วก็สามารถติดตามผลงานเราได้ที่ ไอ จี ของพวกเราทั้งสองคน ติ้งติ้งนะครับ แล้วก็ติดตามใน
ครับ
X ของพวกเราทั้งสองคนได้ในติ้งติ้งนะครับ แล้วก็สามารถดูตารางงานของพวกเราได้ที่ติ้งนะครับ X ดูมันดีครับผม ฝากด้วยนะครับ
แค่ทอ
KazTalk บ๊ายบาย
ง
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
ไม่ใช่หนาเธอน่ะอยู่นี่ไอ้เธอน่ะอยู่ไหน
เจออยู่ แล้วเธอไปทำอะไรตรงนั้น
ฉันอยากอยู่ตรงนี้
มานี่มา มานี่ มานี่เร็วๆไอ้ไม่ใช่หนาไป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 แล้วบ๊ายบาย